ถามว่าตัวนี้เป็นไงบ้างถามหมุนง่ายไหมหมุนง่ายอ่ะอันนี้ช่างตัวจริงเขาใช้แล้วเขาแอบกระซิบผมมา ทางด้านของตัวบาร์นะผมที่เขามีมาให้ 2 แบบนะผมจะเป็นทางด้านของขนาดที่มันจะเป็นหุ่นหรือนิ้ว แล้วก็เป็นทางด้านของมิลลิเมตรนั่นเองนะต่อไปนะผมเป็นตัวที่ผมบอกได้ว่าเป็นคล้ายๆกับไฮไลท์ของบานแฟร์ของ Super Star ที่ทางด้านของ Wechillmart เอาเข้ามาจัดจำหน่ายเลยนะผมก็คือตัวนี้เลย สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะผมวันนี้พบกับรายการ Wechillmart รีวิวกันอีกแล้วนะมาคนเดียวอีกแล้วนะครับสำหรับเทปนี้มาแนะนำสินค้าอีกแล้วนะผมเป็นรีวิวสินค้าก็ทางด้านสินค้าที่เอามาวันนี้ก็เป็นของ Superstar อีกตามเคยนะผมวันนี้จะเป็นทางด้านของตัวบานแฟร์นะผมบานแฟร์ที่เราเอามาให้ดูเนี่ยก็จะมีทั้งรุ่นที่เป็นแบบรุ่นปกติ หรือว่ารุ่นที่ special กันมาแต่มันจะพิเศษยังไงเดี๋ยวเรามาดูกันนะผมอ่ะวันนี้สินค้าที่เราเอามาเป็นบานแฟร์ก็จะมีทั้งหมด 2 รุ่น แต่ว่าจะมี 3 แบบ 3 แบบยังไง เห็นในกล่องนี้ไหมเดี๋ยวเปิดให้ดูว่ามันเปลี่ยนมันแปลกยังไง มันเป็นยังไงนะผมอีกแบบหนึ่งตัวนี้นะผมเป็นตัวชุดบานแฟร์แบบปกติใช้มือขัน หลายๆคนก็น่าจะเห็นครับเป็นแบบปกตินะผมตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า ST806A นั่นเอง ตัว body เนี่ยก็คือทำมาจากทางด้านของอลูมิเนียมนะผมรองรับท่อตั้งแต่ขนาด 2 หุ่นถึง 6 หุ่นนะครับผมตัวนี้การใช้งานก็ง่ายๆครับผมเหมือนบานแฟร์ปกติทั่วไปเลือกท่อนะผมแล้วก็ใส่ท่อตามขนาดหุ่นที่มันอยู่ตรงบาร์ตรงนี้นะผมแล้วก็ทำการลองดูซิว่าตัวของท่อกับตัวของแถบเหล็กมีแถบเหล็กมาให้นะแล้วก็มันสามารถมันพอดีกันหรือเปล่า มันเข้ากันหรือเปล่าแล้วก็มันชนกันหรือเปล่าเอาให้ชนแล้วก็ใส่เข้าไปแล้วก็ทำการบานปกตินะผมด้วยความสินค้า Superstar การอัปเกรดสินค้ามามันก็ค่อนข้างดีเลยนะผมถามว่าตัวนี้เป็นไงบ้างถามหมุนง่ายไหมหมุนง่ายอ่ะอันนี้ช่างตัวจริงเขาใช้แล้วเขาแอบกระซิบผมมา <laughs> ว่างั้นนะผม ก็จะเป็นหมุนแบบปกตินะผมแต่สำหรับใครนะผมที่รู้สึกว่ามีบานแฟร์แล้วเนี่ยอยากจะซื้ออุปกรณ์อย่างอื่นไปด้วย อยากจะซื้อทั้งคัตเตอร์ทั้งบานแฟร์อยากจะพ่วง reamer ไปด้วย มีไหม มี Superstar มีเหมือนกันเป็นชุดตัวนี้เลย นี่ เปิดมาเป็นไง เป็นทางด้านของชุดบานแฟร์มีคัตเตอร์มี reamer และที่สำคัญคุณเห็นไหมว่าเขามีอะไรมาให้ บาร์2อันนะผมเป็นบาร์2อันที่มันจะมีความแตกต่างตรงที่หน่วยวัดของเขาก็จะเป็นทางด้านของนิ้วหรือหุ่น แล้วก็เป็นทางด้านของตัวมิลลิเมตรนั่นเองนะผมเซตนี้มีชื่อว่า ST806 FT-L โอ้โหชื่อยาวเหมือนกันนะผมก็คือจะเป็นการรวมทั้งหมดเลยทั้งตัวของบานแฟร์ผมคัตเตอร์แล้วก็ reamer นั่นเอง ทางด้านของตัวบาร์นะผมที่เขามีมาให้ 2 แบบนะผมจะเป็นทางด้านของขนาดที่มันจะเป็นหุ่นหรือนิ้ว แล้วก็เป็นทางด้านของมิลลิเมตรนั่นเองนะ สำหรับตัวนี้เนี่ยผมมองว่ามันค่อนข้างจะเป็นตัวที่คุ้มค่าเลยนะ เพราะว่าคุณได้ทางด้านของตัวบานแฟร์เนี่ยคุณจะไม่ได้แค่เป็นแค่ชุดอันเดียว คุณได้มาถึง 2 บาร์ซึ่ง 2 บาร์เนี่ยความแตกต่างมันก็จะเป็นทางด้านของตัวหน่วยวัดนะครับผมสามารถเอามาสำรองได้ไหมผมว่าเอามาสำรองได้นะผมในการใช้งาน หรือว่าใครที่ถนัดในการนับเป็นมิลลิเมตรที่ส่วนใหญ่อะถ้าเกิดว่าไปดูพวกตามบานแฟร์ตามท้องตลาดเนี่ยเขาก็อาจจะมีทางด้านของขนาดหุ่นอะไรเยอะอย่างนี้ใครถนัดเป็นทางด้านของมิลลิเมตรก็ลองใช้เป็นทางด้านของตัวนี้ได้ หรือว่าจะมาสำรองก็ได้ ผมว่ามันก็ไม่ได้เสียหายอะไร เพราะว่ามันหน่วยวัดมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าตัวของช่องหรือว่าตัวของขนาดมันเท่ากันนะครับผมก็ประมาณนี้เลยตัวนี้คุ้มมากๆ คุ้มสุดๆนะครับผมถ้าเกิดว่าใครที่บอกว่าเอ้ยอยากจะได้เป็นชุด อยากจะได้เป็นเซตนะครับผมทางด้านของบานแฟร์ชอบพร้อมใช้งานชุดเป็นใช้งานเลยก็ตัวนี้ไปจบนะผมหรือว่าใครที่มีพวกผมมีแล้วคัตเตอร์ผมมีทั้งแล้ว reamer อะไรเงี้ยก็ใช้ทางด้านของตัวนี้ก็คุ้มค่าเหมือนกันนะผมต่อไปนะผมเป็นตัวที่ผมบอกได้ว่าเป็นคล้ายๆกับไฮไลท์ของบานแฟร์ของชุด Super Star ที่ทางด้านของ wechillmart เอาเข้ามาจัดจำหน่ายเลยนะผมก็คือตัวนี้เลย ตัวนี้มีชื่อรุ่นว่า STR 806A R นะครับผมตัวนี้ความพิเศษอ่ะมันมีหลายอย่างเหมือนกัน อย่างแรกเดี๋ยวผมทำให้ดูคือตัวนี้มันเป็นบานแฟร์ที่หลาย ๆ คนน่าจะชอบใช้ก็คือจะเป็นบานแฟร์ที่มันสามารถใช้ร่วมกับตัวของสว่านไฟฟ้าได้นะผมเป็นสว่านไฟฟ้าแล้วก็ใช้หมุนแบบปกตินะครับผมตัวเรือนทำมาจากอลูมิเนียมเหมือนกันครับผมก็คือทั้ง body เนี่ยอลูมิเนียมแข็งแรงคงทนแน่นอนนะครับผมแล้วก็ตัวของขนาดที่สามารถบานได้ก็มีทั้งหมด 6 ขนาดเหมือนเดิมนะผมตั้งแต่ 2 หุนถึง 6 หุน แต่ว่าความพิเศษของตัวนี้อีกอย่างหนึ่งอ่ะมันอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมทำให้ดู คือเวลาที่คุณบานอ่ะถ้าเกิดว่ามันจะเป็นบานของตัวปกติ อย่างนี้เวลาคุณหมุนนะมันต้องหมุนเต็มรอบอย่างนี้ถูกไหม หมุนไปหมุนไปหมุนไปเต็มรอบ แต่ถ้าเกิดเป็นทางด้านของตัวนี้ปัญหาในการหมุนเต็มรอบมันจะหมดไปเหมาะกับหลักการใช้ที่แคบ โดยการที่คุณแค่หมุนตัวทางด้านของข้างบนนี้มาหมุนลง มันใช้แค่หมุนนี้ คือหมุนไม่ต้องเต็มรอบอะหมุนแค่ครึ่งรอบ ไม่เห็นภาพใช่ไหม เดี๋ยว ทำให้ดูนะ วันนี้ที่ผมจะเอามา มันจะเป็นท่อขนาด 3 หุนคือท่อนี้เลย ใส่เข้าไป วิธีการใช้งานก็นี่ฮะ ใส่เข้าไปตรงนี้ ปุ๊บ ปิด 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 ปิดเข้าไป เอาแถบเหล็กเข้ามาวัดอย่างนี้ แล้วก็ดันขึ้นไปให้มันชน ถ้ามันชนแล้วก็เสร็จแล้วคุดปุ๊บ ดันบานเข้าไป ให้ตัวทางด้านของลูกศรเนี่ยมันชี้ลงตรงขีดสีขาวให้มันชนกับตัวของลูกศรนะครับผม จากนั้นหนีไปก่อนนะ ก็หมุนตัวนี้เข้ามา หมุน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 ให้แน่น ปุ๊บปุ๊บ เรามาดูทางด้านของตัวนี้นะผม คุณจะหมุนให้มันลงเข้าไป แล้วก็ทำการ เสร็จแล้วดังปึ๊กละเห็นไหมถ้าเกิดคุณจะบิดขึ้น บีบไปที่ตัว L จากนั้นก็ทำการบิดขึ้นอย่างนี้ หมุนออก ชุบปุ๊บ บอกเลยว่าเนี่ยแค่นี้เรียบร้อย อันนี้คือที่หมุนบาน ง่ายๆใช้ง่ายสบายๆคือถ้าเกิดว่าคุณใช้งานในที่แคบเนี่ยแนะนำเลยตัวนี้หรือว่าใช้งานปกติก็ได้ทุ่นแรงได้เยอะนะผมดีกว่าคุณมานั่งหมุนแบบนี้เพราะว่าตัวเนี้ยปาเกียจากที่หมุนแล้วก็มีความรู้สึกว่าเวลาที่เราหมุนเข้าไปแบบให้มันตรงแบบกึกเข้าไปอ่ะเราหมุนไม่ต้องเต็มรอบอ่ะประหยัดแรงเข้าไปอีกนะผมตัวนี้ค่อนข้างแนะนำเลยแล้วมันสามารถใช้ร่วมกับตัวของสว่านไฟฟ้าได้ด้วยโอ้โหโคตรคุ้มนะครับผมสำหรับตัว STR 806A ตัวนี้นะผม recommend นะผมทาง Wechillmart แล้วก็ทาง Superstar อยากให้ลองมากนะครับสำหรับตัวนี้ก็ประมาณนี้นะผมสำหรับตัวของบานแฟร์ทั้งหมดที่เราเอามาให้ดูในวันนี้ก็มีกันทั้งหมด 2 รุ่น 3 แบบไปเลยทีเดียวสำหรับใครที่สนใจนะผมอยากจะได้เป็นบานแฟร์ปกติก็รุ่นนี้อยากจะได้เป็นชุดเป็นเซตจัดไปรุ่นนี้หรืออยากจะหานวัตกรรมใหม่ๆที่ช่วยทุ่นแรงในงานของคุณก็รุ่นนี้ไปเลยนะครับผมสำหรับตัว Superstar บานแฟร์ก็จะมีประมาณนี้นะผมถ้าเกิดใครสนใจอยากจะซื้อสินค้าของ Superstar นะผมก็สามารถซื้อได้ที่ร้าน wechillmart นะผมมีทั้ง Facebook Line @ Lazada Shopee TikTok Nocnoc มากันเต็มที่นะผมสำหรับใครที่อยากดูรีวิวนะผมก็สามารถติดตามได้ที่ YouTube Channel wechillmart นะผมหรือว่าจะติดตามทาง Facebook ก็ได้เหมือนกันนะผมเรามีสินค้าใหม่และอีกอย่างหนึ่งคือร้านเราโปรเยอะส่งไวถูกใจช่างแอร์แน่นอนนะผมสำหรับใครที่สนใจพวกสินค้าช่างแอร์ต่างๆก็สามารถสอบถามเราเข้ามาได้นะผมอยากจะให้เทียบสเปคหรืออยากจะให้ดูสินค้าเป็นตัวอื่นหรือว่าอยากจะดูสินค้าประเภทไหนนะผมตอนนี้เราก็มีสินค้ามากมายแล้วก็ Superstar ก็เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่เราเอาเข้ามาจัดจำหน่ายกันคุณภาพแน่นอนนะผม Wechillmart เลือกมานะผมสำหรับวันนี้นะผมก็ถ้าเกิดว่ามีข้อผิดพลาดประการใดทางด้านของพวกเราก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ติดตามพวกเราได้เรื่อยๆนะผมกด Subscribe ไปด้วยนะครับผมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะผมเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆครับผมสำหรับวันนี้พวกเรา Wechillmart ลาไปก่อนสวัสดีครับ